สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกับ ลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ วันนี้จะพามาดู วิธีให้อาหารปลาดุกน้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ เจ็ดแล้วนะครับสำหรับปลาดุกน้อยของเรานะครับ เดี๋ยว ตามไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงล่ะครับเจ็ดวันแล้ว เดี๋ยวเราไปให้อาหารด้วยกันนะครับตามไปดูนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับปลาดุกน้อยของเราเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตัวใหญ่เริ่มใหญ่แล้วแต่ว่าน้ำเริ่มจะ เป็นกลิ่นแล้วเนี่ย อ้าวกินกันกินกัน บ่อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูบ่อที่สองครับ เจ็ดวันน้ำเริ่ม จะเปลี่ยนสีแล้วครับ กะว่าจะ สิบสี่วันจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหดูตัวใหญ่แล้วครับเนี่ย นี่ ใหญ่เร็วมากเลยอ่ะ กิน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 โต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  ก็ไม่ไม่มีตายเลยนะครับทุกคน สามร้อยตัวบ่อละร้อยห้าสิบ นะครับ โดยประมาณเพราะเราซื้อเราไม่ได้ชั่งนะเราไม่ได้นับตัวนะครับแต่ชั่งเอานะครับ จะอิ่มละอ่ะเดี๋ยวเพิ่มให้หน่อย คงจะอิ่มละ คงจะอิ่มแล้วละนี่ก็คงจะอิ่มแล้วอ้าว โอเคนะครับ สวัสดีครับ